ค่ะเรากลับมาเจอกันเบรกสุดท้ายนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายโทรศัพท์มาพูดคุยกันนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 689 3673 นะคะ 02 689 3673 ส่วนท่านที่ต้องการฝากคำถามนะคะก็ SMS นะคะโดยพิมพ์ TC เว้นวรรคตามด้วยคำถามข้อความของคุณแล้วก็ส่งมาที่หมายเลขโทรศัพท์ 464 9000 นะคะ 464 9000 อันนี้คือหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณสามารถที่จะส่งข้อความมาสำหรับใครที่มีปัญหานะคะอาจารย์คะเรากลับมาเรื่องของไตอีกสักหน่อยหนึ่งอาจารย์บอกว่ากลุ่มของอาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันสูงไขมันเกาต์นะคะเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดหรือว่านำพาไปสู่คำว่าไตวายได้
ครับ ครับ
อันนี้ปัจจัยข้อแรกปัจจัยข้อที่2คือเรื่องของความเสื่อมเราขอไปคุยเรื่องของปัจจัยข้อแรกก่อนอาจารย์บอกว่าด้วยลักษณะอาการของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหรือเกาต์ก็ดีเนี่ยพอเข้าสู่กระบวนการการรักษาจำเป็นผู้ป่วยจำเป็นต้องรับยา
ครับ
และการใช้ยาเนี่ยแหละมันจะมีผลต่อไตของเราทันทีเลยมันยังไงคะอาจารย์
มีตลอดนะฮะจริงๆแล้วตัวยาตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะยากลุ่ม ความดันเบาหวานนะความดันเบาหวานเนี่ย
ค่ะ
ยากลุ่มนี้ในบรรดายาทั้งหมดนะค่อนข้างจะเบาแล้ว
ค่ะ
นะฮะมีผลต่อไตค่อนข้างจะน้อยแล้วนะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีใคร ศึกษาบอกว่าไอ้ถ้าเรากินยานั้นสัก 20-30 ปีแล้วมีผลอะไรนะผมไม่แน่ใจว่าตรงนั้นมีหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผม กำลังกังวลอีกตัวหนึ่งก็คือ นอกจากตัวยาตัวนี้แล้วนะ
อือฮึ
ฮะนอกจากตัวยาตัวนี้แล้ว
ค่ะ
นะฮะ ยาที่มากับ
ค่ะ
ยาตัวอื่น โรคอื่นนะฮะอย่างเช่นยาแก้ปวด
โอ้นี่กินกันบ่อยมากอาจารย์เป็นเรื่องเลย
ใช่นะยาแก้ปวดนะฮะ
เออ อา
ยาแก้ปวดหัวทั่วๆไป
ยาคลายเส้น
ยาคลายเส้น
อืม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 
นะฮะ พวกนี้ก็มีผลต่อไตเหมือนกันแล้วก็มีผลรุนแรงกว่าไม่ใช่มีผลเฉพาะกับกระเพาะเองเดียว
อ๋อค่ะๆๆค่ะๆๆค่ะ
นะฮะตัวนี้ก็มีผล นะฮะเพราะยาถ้าพูดถึงยา นะครับต้องลดทุกตัวไม่ใช่ว่าทำไปพอเราพูดถึง
เออ
ปั๊บก็ไปลดตัว เบาหวานความดันนะ
ไม่ใช่บางท่านบอกว่าแหมฉันไม่ได้เป็นเบาหวานหัวใจความดันเกาต์ฉันกินยาได้เลยไม่เป็นไรไม่เกี่ยวกับไตไม่ใช่
ไม่เป็นไร ไม่ใช่นะฮะแล้ว
อา ค่ะ
ควรจะไปลดยาตัวอื่นก่อนที่จะไปคิดถึง
โรคหลักๆ4โรคนี้เพราะอาจารย์บอกแล้วว่าส่วนใหญ่แล้วยาที่จัดให้กลุ่มนี้ค่อนข้างจะมีความปลอดภัยระดับหนึ่งอยู่แล้ว
โรคหลักๆสี่โรคนี้ ความปลอดภัย ใช่เพราะว่าพวกนี้แผนปัจจุบันเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องใช้เวลานาน
อืม ค่ะ อา
นะฮะ
ค่ะ
คนไข้ต้องใช้เวลานานเพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างจะยานี่
คุมฤทธิ์อยู่แล้ว
คุ้มฤทธิ์อยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่า ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ผมว่ามันต้องมีผล
อืม ไม่มากก็น้อย
นะฮะต้องมากกว่าน้อยแต่ว่า
ค่ะ
ไอ้ยาที่นอกจากนี้
อาจารย์กลับห่วงตรงนั้นมากกว่า
จะเป็นห่วงตัวนั้นมากกว่า
โอ้แล้วบ้านเรานี่ใช้ยาแก้ปวดกันเป็นว่าเล่นเลยนะอาจารย์
นะ ครับ นี่คือยาตัวหนึ่งนะฮะ
อืมอ่าอ่า
ยาอีกตัวหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะเรามักจะละเลยไป
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็คือกลุ่มสมุนไพร
โอ้
นะฮะมี
อืม
ผมชอบ เตือนอยู่ตรงนี้เพราะว่า
ค่ะ
คนไทยเราจะถูกป้อนข้อมูลว่า
ค่ะ ค่ะ
นี่คือสมุนไพร
มีความปลอดภัยในการใช้งานสูง
ใช่ ไม่มีพิษภัยเขาใช้คำว่าไม่มีพิษภัย
<laughs> ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
นะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ
สมุนไพรทำให้ตายไวเยอะแยะไป
อืมถ้าคุณใช้เยอะใช้พร่ำเพรื่อใช้เกิน
ครับ
อืม
นะฮะเมื่อ10 ปีประมาณ10 ปีที่แล้วได้ประมาณได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สิงคโปร์
ค่ะ
มีการใช้ตำรับยาจีนอันนี้ยาจีนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ตำรับลงต่างเชี่ยกันทางในการลดความอ้วน
ค่ะ
ลงต่างเชี่ยกันทางในนั้นมียาอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่ามูทง
ค่ะ
นะมูทงคือลักษณะเป็นเถา
อ่าฮะ
นะครับเป็นเถานะครับ ยาตัวนี้เป็นมีฤทธิ์ในการขับน้ำนะฮะ
อืม อืม
ในหลงต่างเชี่ยกันทางนี่จริงๆแล้วโบราณเขาตั้งขึ้นมาเพื่อ ขับร้อนที่ตับ
ค่ะ
นะฮะถ้า
ค่ะ
ขี้โมโห
ค่ะ
ตาแดงขี้โมโหหน้าแดงตาแดงขี้โมโหพวกเนี้ยปัสสาวะเหลือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
การที่มีปัสสาวะเหลืองเนี่ย แสดงว่ามีความร้อนอยู่ที่ตับด้วยนะฮะก็เลยเขาใช้ไอ้มุ่งธงในการขับน้ำ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะมุ่งธงเขาใช้อยู่ประมาณ2 สลึงนะฮะ
นิดเดียว
นิดเดียว
อืม
นะฮะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาต้องการเอาหลงต่างเชื่อกันทางมาทำเป็น ยาลดความอ้วน
ค่ะ
เขาก็เลย จาก2 สลึงนะฮะ
ขึ้นไป
ขึ้นเพิ่มขึ้นไป นะฮะ
ค่ะ
เป็น1 ตำลึงกับอีก2 สลึงเขาเพิ่มขึ้นไป1 ตำลึงเต็มๆ
โอ้โฮ
5 เท่าตัว
แล้วเป็นไงบ้างคะ
นะฮะพอ1 ตำลึงก็ไม่เป็นไรถ้ากินระยะสั้นไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ที่คนไข้เนี่ยเขากินระยะยาว
อืม
นะฮะเขากินยาตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
เท่าที่ข้อมูลที่ให้มาคือ5 เดือนกว่า
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ด้วย ตัวกินยาตัวนี้5 เดือนกว่า
ค่ะ
นะฮะ ผลเยอะ แล้วก็ปริมาณมากนะ
อืม
แล้วระหว่างที่ ลดความอ้วนนะฮะยังมีอย่างอื่นร่วมด้วย
ค่ะ เออ
คืออดอาหาร
เออถูก
นะฮะ อดอาหาร
ถูกค่ะ
อดไม่ไหวพอกินเสร็จแล้วก็ล้วงคอออก
ค่ะ โอ้แล้วมันสุขหรือมันทุกข์ล่ะนะ
นะฮะสาวคนนี้
<laughs> อ่าอ่าอ่า
<laughs> นะฮะ
ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ
สุดท้ายตายไวนะฮะตายไวแล้วก็เสียชีวิต
คือลดได้จริงอะแหละแต่สุขภาพจิตสุขภาพกายคงแย่พอสมควรอะอาจารย์
ถ้าอย่างนี้ ใช่ ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม ค่ะ
ลองแต่งเชี่ยกระทางเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้จะมีปัญหา
ค่ะ
กับตำรับนี้มากพอสมควรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีหลายประเทศเขาสั่งห้ามข้าวเลย
อืม
นะฮะแต่จริงๆแล้วลองแต่งเชี่ยทางใช้ได้ดีไหมใช้ดีมาก
ค่ะ
นะฮะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
คุณอย่าไปใช้เกิน
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือเขาใช้ให้2 สลึงคุณก็2 สลึงใช่ไหม
อันนี้คืออันนี้อาจารย์เปรียบเทียบว่าอย่าว่าแต่สมุนไพรไทยเลยสมุนไพรจีนหรือได้ชื่อว่าสมุนไพรเนี่ย ก็ต้องระวัง
ก็มีส่วน ก็มันต้องระวัง
อืมต้องระวัง
นะฮะก็ต้องระวังนะฮะเพราะฉะนั้นเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การใช้ ยา
ค่ะ
กับกลุ่มคนไข้กลุ่มนี้เนี่ย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าคนไข้คนหนึ่งที่คิดว่าอยากจะเข้าสู่ขบวนการการรักษาตรงนี้
อือฮึ
ให้ระวังนิดนึง นะฮะ
อืมค่ะค่ะค่ะ
<coughs> ผมว่าควรจะหาหมอที่มีเชี่ยวชาญพอสมควร
อืมอืม
นะฮะเพราะว่ายาบางตัวเนี่ย
ค่ะ
อย่างมูทงเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันมีผลต่อไต
ค่ะ ค่ะ เคยค่ะ
ถ้าหากว่ามีปัญหาปั๊บ
ค่ะ
นะผมจะไม่ใช้มูทงแน่นอน
อาจารย์ก็เคยมีข่าวเหมือนกันว่ากรณีของสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นไทยและจีนถ้าใครเป็นผู้ที่ใช้สมุนไพรเนี่ยจะมีข่าวว่าเมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วจะมีเรื่องของสารสเตียรอยด์ปะปนอยู่ในสมุนไพรไอ้ตรงนั้นมันจะก่อให้เกิดผลอะไรกับไตด้วยไหมอาจารย์สเตียรอยด์ที่อยู่ในสมุนไพร
ก็เป็นยากลุ่มหนึ่งที่มีผลต่อไตแน่นอนคือขึ้นชื่อว่ายาพวกนี้มีผลต่อไตถ้ากินเยอะๆ
อืม อาจารย์กำลังจะบอกว่า
ถ้าว่า
ถ้าได้ชื่อว่ายาจะเป็นแผนจะปัจจุบันหรือสมุนไพรก็อย่าไปใช้พร่ำเพรื่อ
มีผล เพราะยาทุกตัวต้องขับออกมาทางไต
ถูกไหม เออใช่เพราะไตเป็นหน่วยสุดท้ายที่จะกรองมันออกมา
ก็มาออกมาเพราะยังไงก็ต้องมีผล
ถูกถูก ถูกค่ะถูกถูก
นะฮะ <coughs> นะ มีผลแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่า เราเป็นโรคไตแล้วทำยังไง
อืม
นะคุณก็ต้องเข้าสู่ขบวนรักษา
ค่ะ
ขบวนการรักษาอันดับแรกผมยังเลือกยาจีนอยู่
อ๋ออ่ะ
นะ ไม่ใช่แปลว่าถ้าหากว่า มันเราเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าโอ้ยอาจารย์
กินยาอาจารย์บอกกินยาไม่ดีแล้วทำไมอาจารย์ไปสู่ยาจีนอีกอ่ะ
กินนะ ใช่นะฮะแต่ว่าถ้า
เออ ค่ะ
เราเลือกยาถูก
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือ การรักษายากลุ่มยากลุ่มคนไข้กลุ่มนี้ห้ามใช้ยาพร่ำเพรื่อ
อ๋อ
สองสักขยันเปลี่ยนยาหน่อย
อ๋อค่ะ
นะฮะยาตัวหนึ่งอย่าใช้นานๆสาม
ค่ะ
อย่าห่อใหญ่นัก
อ๋อ
แบบน้อยๆนะฮะ
อ๋อ ทีละหน่อยทีละหน่อยค่อยๆขับมันออกมา
ทีละหน่อย อย่าใจร้อน
อืมค่ะ
นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนไหนที่อยากจะเข้าสู่ตรงนี้นะครับผมถึงบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ควรจะหาหมอที่มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนิดนึง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ไม่งั้น เห็นว่ายาจีน ก็อาจจะมีผลเหมือนกัน
ก็มีผลเหมือนกัน ค่ะอาจารย์คะมีสายจากคุณมันธนาจากจังหวัดสุโขทัยค่ะบอกว่าถามมาบอกว่าสาหร่ายแคปซูลทานวันละ6เม็ดอันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นสาหร่ายแคปซูลมีส่วนผสมอะไรหรือเปล่านะคะแล้วก็เป็นของแบรนด์ไหนแต่ว่าบอกแค่ว่าทานสาหร่ายแคปซูลวันละ6เม็ดทานมาติดต่อกัน5ปีละจะทำลายไตไหมคะอาจารย์
สาหร่ายแคปซูลสาหร่ายก็คือเป็น
ค่ะ น่าจะเป็นกลุ่มสไปรูลิน่าอาจารย์
กลุ่มสปาโรลีนานะ
ค่ะ
ครับ 5 ปีผมว่ายาวไปนิดนึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หยุด ซะหยุดสักหยุดพักร่างกายสักนิดนึง
หยุดสักเดือน2เดือนแล้วค่อยกลับไปทานให่ม่
ใช ใช่ใช่ใช่ออกกำลังกายนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า อยากกินยาอะไรที่ว่าตัวเดียวกันแล้วก็ยาวยาวเกินไป
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีใครยืนยันตรงนั้นได้เนาะ
ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าเราคุยกันเฉพาะข้างในต้องเป็นสาหร่ายอย่างเดียวนะแต่ถ้าข้างในเป็นส่วนผสมของยาตัวอื่นอันนั้นเราไม่ทราบนะคะ
ครับ เรา ไม่รู้ว่าเป็นยังไง คือ คือไม่ใช่
อันนี้ต้องบอกก่อน
คือบอกไว้ก่อนเลยว่า ยาตัวนี้คืออะไรเราไม่รู้
ใช่ใช่
แต่การที่กินยา5 ปี
อ่าฮะ
ติดต่อกันถือว่าเยอะไป
ค่ะ ค่อนข้างน่าห่วง
นะครับ
นะคะค่อนข้างน่าห่วง
หยุดสักนิดนึงนะครับ
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอย่าว่าแต่ยาเลยค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารหรือสมุนไพรก็ตามเนี่ยท่านทฤษฎีแพทย์ไทยกับทฤษฎีแพทย์จีนเนี่ยเราจะให้คำแนะนำเหมือนกันตรงที่ว่า1ควรจะกินเมื่อเราป่วย
ครับ
ถูกไหมคะแล้วถ้าจะใช้ก็ควรจะต้องปรึกษาแพทย์ที่มีความชำนาญเฉพาะด้านถ้าคุณจะใช้ยาจีนก็ต้องไปปรึกษาแพทย์จีนถ้าจะใช้ยาไทยก็ควรจะต้องไปปรึกษาแพทย์แผนไทยนะคะก่อนที่จะใช้เพราะว่าคนเราเนี่ยนอกจากจะมีคำว่ารางเนื้อชอบรางยาแล้วร่างกายคนเราก็ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่าใช้ยาพร่ำเพรื่อเป็นอันขาดคนอื่นกินแล้วอาจจะหายแต่เรากินแล้วอาจจะหนักกว่าเดิมถูกไหมคะอาจารย์จริงๆแล้วเรื่องของไตนี่ยังมีอีกเยอะเลยค่ะแล้วก็อาจารย์ปิงก็บอกอยู่แล้วว่าศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ยสามารถที่จะดูแลภาวะไตวายของแผนปัจจุบันได้ส่วนจะดูแลอย่างไรและใช้วิธีการแบบไหนและหลายๆท่านที่ติดตามรับชมรายการอยู่อาจจะกังวลว่าเอ๊ะวิถีชีวิตของฉันเนี่ยนอกจากจะไม่ป่วยแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่ก่อให้เกิดหรือจะนำสู่คำว่าไตวายหรือเปล่าเอาไว้เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันในโอกาสต่อๆไปอย่าลืมนะคะใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็086 906 3991นะคะ086 906 3991ค่ะวันนี้คุณหมอปิงหรืออาจารย์ชรัตน์งามศรัทธาอ้อยคเนพรพิทักษ์พงศ์ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ